สวัสดีครับ FC ที่รักในการปลูกบอนสีทุกคนนะ วันนี้กลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะครับ กลับมากับบอนสีสวนเล็กๆหน้าบ้านของผมนะครับ วันนี้จะพาทำอะไร แล้วก็จะพาลดต้นทุนด้วยนะ โดยที่เรา ไม่ต้องไปซื้อตัวนี้นะ วันนี้จะพาทำกระโจมอบนะครับทำง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อโรงเรือนก็ได้นะครับ ด้วยงบไม่ถึงร้อยนะครับผมตามมาว่าผมใช้อะไรอุปกรณ์อะไรทำยังไงบ้าง ก่อนจะไปทำเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างในตู้ด้วยนะ ตอนนี้คือแบบว่ามันโตเร็วมากๆเลยนะครับผมตามมาดูกันนะครับผมนี่นะครับหงสุวรรณนะครับ หลังจากที่เขาให้เราจุดสังเกตง่ายๆนะครับ วันนี้จะบอกด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเขาแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้แล้วเขาจะเริ่มทิ้งใบนะครับเนี่ยเหมือนเขาจะยุบใบ ฉะนั้นเราต้องย้ายนะครับผมเราต้องย้ายหน่อเขาออกนะครับ จากกระถางเดิมนะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่พาทำนะครับ ก็เลยจะมาอัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างให้ดูนี่โอ้โหดูปีกกินนารีสิทุกคน ใบใหม่นะครับ นี่เราลุ้นว่ามันจะสวยไหมนะครับผมต้นอื่นๆ กระถางอื่นๆ ก็เช่นเคยนะ นี่โอ้ยนะ นาลายผมเริ่มทิ้งไอ้นี่แล้วนะเนี่ย นี่บอนสีนาลาย <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เริ่มทิ้งใบแล้วนะครับผมดูดิหูนี่ ยอดมงกุฎแตกหลอดอีกแล้วทุกคนดูดิ โห โตเร็วนะครับผมสูตรที่บำรุงไปนะ ทุกคน ลองหาทำได้นะ ถ้าใครยังไม่รู้สูตรนะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เช่นเคยนะครับผมส่วนนพเก้านะครับ ใบใหม่ขึ้นมาไม่ด่างนะครับ ก็น่าจะเป็นกัดสีนะครับแซมกันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนเขาโตเป็นหนุ่มเขาจะหน้าตายังไงนะครับผมนี่ ก็นะไปเราไปเตรียมอุปกรณ์ทำกระโจมอบง่ายๆกันนะครับ วันนี้ผมจะย้ายพวกกระถางเล็กๆเนี่ยไปไว้ในกระโจมนะครับผมไป ตามมาเลยนะครับก็นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้หลักๆเลยนะครับ มีหนึ่งเลยนะครับกระมังนะครับ ขนาดเล็กนะครับผมนะ แล้วก็ตามด้วยลวดเอาไว้มัดลวดอีกทีหนึ่งนะครับใครจะใช้ลวดเบอร์0ก็ได้ แล้วก็คีมตัดนะครับ แล้วก็ลวดเบอร์6นะครับสำหรับมาทำเป็นเสากระโจมนะครับ ส่วนถุงนะผมจะใช้ถุงไซส์24 คูณ 42นะครับ ขนาดนี้จะพอดีเลยกับกระมังตัวนี้นะครับผม นี่วันนี้ผมจะทำ2อันนะครับผมด้วยงบไม่ถึงร้อยนะครับ ซื้อถุงนะอาจจะแพงหน่อยนะ โลละ90นะครับผม เขาขายเป็นโลนะ ก็ยังไงนะครับ ลองซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ทำเพื่อลดต้นทุนในการซื้อตู้อบหรือโรงเรือนนะครับ เราทำแบบนี้ใช้ทดแทนก็ได้นะครับเราไปดูขั้นตอนการทำง่ายๆทำตามได้เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ ให้เราตัดลวดออกมาเป็นสองเส้นแบบนี้นะนี่เราจะใช้ลวด2เส้นนะครับ เพื่อที่จะทำเสากระโจมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ความยาวก็แล้วแต่เรานะ เราวัดเอาเลยนะครับ ความยาวนะ ความยาวก็ประมาณ 60-70 เส้นนะครับผมตัดมาใช้ประมาณ2เส้นนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเจาะ รูนะครับทั้งหมด4รูนะครับ1 2แล้วก็3 4ตามนี้เลยนะ นี่ประมาณนี้นะ จากนั้นเราก็ลวดมาสอดเข้าที่รูแบบนี้เลยนะทุกคนวัดไปนะครับนี่ นี่ ความสูงน่ะแล้วแต่เรานะเพราะว่าถุงไซส์24 x 42ค่อนข้างจะสูงนะครับก็เลยจะทำทีเดียวเลยนะครับผมให้มันสูงไปเลยนะนี่แบบนี้ หลังจากเรา เอาลวดใส่เข้ารูเสร็จแล้วนะต่อไปตรงนี้มันจะขยับนะครับเราใช้ตัวนี้นะครับในการมัดนะครับลวดใครจะใช้เป็นลวดเบอร์เล็กก็ได้นะทุกคนเราก็ตัดมานะครับประมาณนี้ เราก็เอามัดตรงจุกมันไว้แบบนี้นะครับนี่ เรามัดแบบนี้นะครับนี่มัดแน่นๆเลยนะเพราะว่าจะไม่ให้เขาดิ้นได้เลยนะครับตรงเนี้ย ก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่เห็นไหมเห็นเป็นรูปร่างของหน้าตากระโจมง่ายๆหรือยังนะครับผม การทำพวกนี้เราอะอะไรประหยัดได้เราประหยัดดีกว่าเราไปซื้อเป็นตู้อบใหญ่นะผมก็พลาดไปซื้อนะเพราะว่า แต่ว่าถ้าบอนสีคันน้อยๆอยู่อะแนะนำให้ใช้เป็นแบบนี้นะครับทำเป็นแบบนี้เอานะครับผมนี่ หลังจากเราร้อยลวดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมทำเป็นความสูง2แบบนะครับแบบเตี้ยกับแบบสูงนะครับผม ให้เราเอาถุงใส่แบบนี้ได้เลยนะทุกคน ส่วนข้างบนน่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะใช้หนังยางรัดแบบนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูตอนเสร็จแล้วนะว่ามันหน้าตายังไงนะครับรับรองเลยว่ามันใช้งานได้จริงนะครับผม หลังจากผมทำเสร็จแล้วผมก็จะเติมน้ำลงไปประมาณนี้นะเราต้องวัดต้องกะด้วยนะอย่าให้น้ำเยอะเกินนะครับใส่ประมาณสัก2ขันนะครับสำหรับกระมังแบบนี้นะครับผมทุกคนแล้วก็ เราเติมเสร็จแล้วนะ เราก็เอาพวกบอนสีของเราเนี่ยต้นแพงๆราคาแรๆนะครับผมมาใส่แบบผมได้เลยนะ คือผมอ่ะอยากลองทำมานานแล้วนะครับ กระโจมแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นคิดไม่ถึงคิดไม่ทันนะครับผมปึกนั่นเองนะครับผมนี่เราใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เราก็รูดถุงขึ้นได้เลยนะครับพอเรารูดถุงจัดระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มัดปากเลยนะครับ เราไม่ต้องเปิดมันอีกแล้วนะ เราจะอบลืมนะครับ อบลืมเช่นเคยนะ เพราะว่ามันจะได้โตเร็วให้เรานะครับ พวกบอนสีเลี้ยงยากๆแบบ ทศกัณฐ์นพเก้าแล้วก็ อะไรนะ ยอดมงกุฎอีกอันนึงเนาะนะครับผม นี่นะครับหน้าตาเสร็จสมบูรณ์นะครับผมใช้งานได้จริงนะ แล้วก็ประหยัดด้วยใครที่กำลังมองหาตู้อบง่ายๆนะครับ นี่ลองเอาไปทำตามผมได้เลยนะครับ ต้นทุนไม่เยอะนะครับ แล้วก็สามารถทำได้หลายครั้งด้วยนะครับผมเราก็เลี้ยงเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ อย่างพวกต้นใหญ่ๆ เดี่ยวๆอย่างเงี้ยเราก็เลือกเอากระถางมาใส่อันเดียวก็ได้แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับผมพวก การลดต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยนะครับผมทำง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ใครที่ อยากได้บอนสีของผมอดใจรอหน่อยนะ ผมกำลังเร่งอบเร่งอะไรให้อยู่นะครับผมเนี่ยนะในตู้ก็มีเยอะพอควรเลยเดี๋ยวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะได้ เอาม่านนางพิมพ์นะลงกระถางนะครับอีกสักหน่อยนะ เขากำลังแตกหลอดขึ้นมานะครับ วันนี้ใครมีคำถามมีอะไรนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปให้ผมได้เลยนะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาเทคนิค เอาวิธีการทำอะไรง่ายๆ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมรับรองว่าได้ผลมากนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย